เสียงดนตรีในห้องโถงดังแผ่วเบา กลิ่นดอกกุหลาบสีขาวอบอวลทั่วงาน ผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวสั่นไหวเพราะลมแผ่วผ่าน สายตาผู้คนจับจ้องที่เธอเพียงผู้เดียว ร่างกายในชุดแต่งงานสีงาช้างงดงาม แต่หัวใจกลับหนักอึ้งราวถูกกักขัง ฝ่ามือเย็นเฉียบจนเหงื่อไหลซึม เสียงหัวใจเต้นแรงเกินกว่าจะซ่อนเร้น เขาผู้ชายตรงหน้ายืนรออยู่ปลายทางเดิน รอยยิ้มที่ควรอบอุ่นกลับทำให้เธอรู้สึกอึดอัด สายตาที่จับจ้องเต็มไปด้วยความคาดหวัง แต่หัวใจเธอกำลังโหยหาคนอีกคน แววตาคมคายจากมุมหนึ่งของห้อง ชายหนุ่มที่เธอรักแท้จริงยืนซ่อนในเงามืด ดวงตาเขาสั่นสะท้านเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เหมือนคมมีดที่บาดลึกลงในหัวใจเธอ เสียงพิธีกรเอ่ยคำเชิญสาบาน ทุกคนเฝ้ารอฟังคำตอบ ริมฝีปากเธอสั่นระริก โลกทั้งใบหมุนช้าลงราวกับหยุดนิ่ง เธอกวาดตามองไปรอบงาน โคมไฟระย้าส่องประกายแสบตา กลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นดอกไม้ทำให้หายใจติดขัด ทุกเสียงรอบตัวกลายเป็นความเงียบอันกดดัน หัวใจเธอตะโกนเรียกชื่อของเขาที่ไม่ใช่เจ้าบ่าว ดวงตาประสานกันอีกครั้ง และในวินาทีนั้น ร่างเธอสั่นสะท้านราวกับยืนอยู่บนขอบเหวแห่งการตัดสินใจ เสียงหัวใจดังสะท้อนอยู่ในอก ราวกับกลองศึกที่เร่งเร้าไม่หยุด มือของเจ้าบ่าวยื่นมาหา แต่เธอไม่อาจขยับเข้าใกล้ แสงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปวาบขึ้น ผู้คนส่งเสียงเชียร์เบาๆ ทว่าหูเธอได้ยินเพียงเสียงหายใจของตัวเอง หนาวเหน็บแทรกซึมเข้ามาแม้ในห้องอันอบอุ่น ดวงตาของชายที่เธอรักยังคงจับจ้อง เหมือนเรียกให้เธอก้าวออกไปจากพิธี เธอกัดริมฝีปากจนเจ็บ น้ำตาไหลซึมใต้ผ้าคลุมหน้า เสียงสาบานถูกเอ่ยอีกครั้ง ราวกับเป็นคำสั่งบังคับ สายตาทุกคู่กดดันจนแทบหายใจไม่ออก ร่างกายเธอสั่นไหวอย่างรุนแรง เพียงชั่ววินาที เธอกลับปล่อยมือจากช่อดอกไม้ เสียงหล่นกระทบพื้นก้องกังวาน ทุกคนเงียบงันราวกับเวลาหยุดเดิน เธอหันหน้ามองชายในเงามืด ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและรักแท้ ในวินาทีนั้นความจริงได้เปิดเผยออกมา ท่ามกลางสายตาที่ตะลึงงันของผู้คนทั้งงาน เสียงกระซิบดังขึ้นรอบห้อง ผู้คนเริ่มขยับเก้าอี้ด้วยความงุนงง บรรยากาศเปลี่ยนจากความยินดีเป็นความสับสน แววตาหลายคู่จับจ้องมาที่เธอราวกับตั้งคำถาม เจ้าบ่าวยืนนิ่งใบหน้าคล้ายแข็งค้าง แววตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ มือที่ยื่นออกมาถูกดึงกลับอย่างช้าๆ ลมหายใจหนักอึ้งสะท้อนออกมาจากอกเขา เธอก้าวถอยหลังทีละก้าว หัวใจสั่นสะท้านราวกับจะหลุดออกมา เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนก้องสะท้อน ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตามองอย่างไม่ละสายตา ชายหนุ่มในเงามืดก้าวออกมาจากมุมห้อง ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความลังเลและเจ็บปวด เขาไม่อาจซ่อนตัวได้อีก ความจริงถูกบีบให้ปรากฏต่อหน้าทุกคน เธอหันมองเขาอีกครั้ง ในสายตาคู่นั้นเต็มไปด้วยคำถาม เต็มไปด้วยความโหยหา และคำตอบเดียวที่เธอรู้คือหัวใจของเธออยู่กับเขา เสียงฮือฮาดังกระหึ่ม งานแต่งงานที่ควรเต็มไปด้วยความสุข กลับกลายเป็นเวทีแห่งความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด ทุกอย่างกำลังพังทลายลงต่อหน้าสายตาของแขกทุกคน เสียงกรีดร้องเบาๆดังจากแขกหญิงแถวหน้า แก้วไวน์ในมือผู้ชายคนหนึ่งหล่นแตกเสียงดัง กลิ่นเครื่องดื่มผสมกับกลิ่นดอกไม้ลอยคละคลุ้ง เพิ่มความอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก เจ้าบ่าวก้าวเข้ามาใกล้ แววตาแข็งกร้าวแฝงด้วยความเจ็บลึก ริมฝีปากเม้มแน่นจนเป็นเส้นตรง เสียงเขาดังก้องไปทั่วห้อง นี่เธอทำอะไรอยู่กันแน่ เธอสั่นสะท้าน คำพูดติดอยู่ในลำคอ แขกหลายคนลุกขึ้นยืน เสียงซุบซิบดังราวกับพายุ ชายหนุ่มที่เธอรักก้าวเข้ามา เงาของเขาซ้อนทับบนแสงไฟระย้า ใบหน้าเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แววตาไม่ยอมถอยอีกต่อไป เขาหยุดอยู่เพียงก้าวเดียวจากเธอ บรรยากาศทั้งห้องกลายเป็นความเงียบอันบีบคั้น เพียงเสียงหัวใจสามดวงที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ราวกับทุกวินาทีคือการรอคอยการระเบิดครั้งใหญ่ ในวินาทีนั้น เธอต้องเลือกต่อหน้าทุกสายตา เลือกระหว่างพันธะที่ถูกกำหนดไว้ หรือหัวใจที่กำลังเรียกร้องสุดกำลัง ริมฝีปากเธอสั่นไหว เสียงหัวใจดังก้องอยู่ในหูจนแทบไม่ได้ยินสิ่งใด ดวงตาของเจ้าบ่าวเต็มไปด้วยเพลิงโกรธ ดวงตาของชายคนรักเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและหวัง แขกในงานบางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย แสงแฟลชแวววาวเหมือนคมมีดบาดเข้าใจ ทุกคนรอคอยคำพูดแรกของเธอ ความเงียบกดดันราวกับโซ่ตรวนล่ามร่าง เธอกัดฟันแน่น ก้าวถอยหลังจากเจ้าบ่าว เสียงรองเท้ากระแทกพื้นหินอ่อนก้องสะท้อน ดอกกุหลาบที่ตกแตกกระจายใต้เท้าเหมือนเลือดที่กระเซ็น น้ำตาไหลพรากจนมองไม่ชัด เธอสูดลมหายใจลึก และเปล่งเสียงออกมาสั่นสะท้าน ฉันไม่สามารถแต่งงานครั้งนี้ได้ เสียงฮือฮาดังกระแทกผนังห้องโถง เจ้าบ่าวเบิกตากว้างร่างสั่นสะท้าน ชายที่เธอรักก้าวมาข้างหน้า และในชั่วขณะนั้นความจริงทั้งหมดได้ถูกเปิดเผยต่อสายตาทุกคน เสียงอื้ออึงจากผู้คนดังไม่หยุด บางคนปิดปากด้วยความตกใจ บางคนสบตากันอย่างไม่เชื่อหู บรรยากาศในห้องกลายเป็นความวุ่นวายที่ยากควบคุม เจ้าบ่าวก้าวเข้ามาใกล้ มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูด แววตาแดงก่ำเหมือนจะระเบิดเป็นเปลวไฟ เสียงเขาตะโกนก้องจนทุกคนเงียบลงทันที เธอกำลังทำให้ฉันอับอายต่อหน้าทุกคน เธอสั่นสะท้านแต่ไม่ถอยอีก ดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตายังจับจ้องตรงไป ฉันไม่สามารถโกหกหัวใจของตัวเองได้ คำพูดนั้นราวกับสายฟ้าฟาดกลางงาน ชายที่เธอรักขยับเข้ามาใกล้ ใบหน้าเคร่งเครียดเต็มไปด้วยความตัดสินใจ เขายื่นมือออกไปตรงหน้าเธอ สายตาสื่อเพียงคำเดียวหนีไปกับฉัน เสียงฮือฮาอีกครั้งดังลั่น เจ้าบ่าวขบกรามแน่นจนได้ยินเสียงกรอด แขกบางคนลุกขึ้นยืนพยายามห้าม แต่บรรยากาศกลับยิ่งเดือดร้อนรุนแรง เธอหันมองทั้งสองคน หัวใจเต้นแรงจนแทบแตกออก ความเงียบอันหนักอึ้งคลุมทั่วห้องอีกครั้ง และในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าโลกทั้งใบของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กต่อก้องสะท้อน ทุกวินาทีเหมือนคมมีดเฉือนลึกลงในหัวใจ สายตาทุกคู่ยังจับจ้องมาที่เธอ เจ้าบ่าวหอบหายใจแรงดวงตาแดงจัดเต็มไปด้วยความโกรธ ชายที่เธอรักยังคงยื่นมือรอ ใบหน้าเคร่งเครียดแต่ดวงตาอ่อนโยน เสียงหัวใจของเธอตอบกลับชัดเจน ราวกับโลกทั้งใบเหลือเพียงเขาเท่านั้น เธอก้าวออกไปหนึ่งก้าว เสียงส้นรองเท้ากระแทกพื้นดังสะท้อนทั่วห้อง เจ้าบ่าวก้าวตามมามือเอื้อมคว้าข้อมือเธอไว้ แรงบีบรุนแรงจนเธอเจ็บแปลบ เสียงร้องเบาๆดังจากแขกใกล้เคียง บรรยากาศในห้องหนักอึ้งราวกับพายุ เธอหันหน้ามองเจ้าบ่าว ในดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและโกรธแค้น ถ้าเธอก้าวไปอีกก้าวเดียวทุกอย่างจะจบลงตรงนี้ เสียงเขาดังก้องเย็นชาราวกับคำตัดสินโทษ เธอสั่นไหวแต่ไม่ละสายตา มืออีกข้างยื่นไปหาชายที่เธอรัก ปลายนิ้วของทั้งสองเกือบแตะกัน ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งห้อง ทุกคนกลั้นหายใจรอ ก่อนที่เสียงตะโกนโกรธจัดของเจ้าบ่าวจะดังขึ้นราวฟ้าผ่า หยุดเดี๋ยวนี้ เสียงเจ้าบ่าวสะท้อนก้องไปทั่วห้องโถง แขกหลายคนสะดุ้งเฮือก บรรยากาศเหมือนแตกสลายลงในทันที เขากระชากข้อมือเธอแรงจนเธอเซถอย น้ำตาไหลพรากลงอาบแก้ม เสียงสะอื้นติดคอแต่เธอไม่ยอมหลบตา ความเจ็บปวดในใจยังแรงกว่าความเจ็บกาย ชายที่เธอรักพุ่งเข้ามา คว้าข้อมืออีกข้างของเธอไว้แน่น สองแรงดึงรั้งร่างเธอไปคนละทาง ราวกับหัวใจถูกฉีกออกเป็นสองส่วน แขกบางคนรีบวิ่งเข้ามาห้าม เสียงร้องตะโกนสับสนดังระงม แสงแฟลชจากกล้องยังวาบไม่หยุด ทุกภาพบันทึกเหตุการณ์เลวร้ายลงอย่างชัดเจน ดวงตาของเธอสั่นสะท้าน ริมฝีปากสั่นไหวพยายามเปล่งเสียง เธอหันมองทั้งสองคนที่ยึดเธอไว้ และในห้วงวินาทีนั้น เธอรู้ว่าคำพูดเพียงประโยคเดียวจากเธอ จะเปลี่ยนชะตาของทุกคนไปตลอดกาล ลมหายใจของเธอขาดห้วง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เสียงวุ่นวายรอบตัวหายไปเหมือนไม่มีอยู่จริง เหลือเพียงแรงบีบจากมือทั้งสองข้างที่ดึงเธอไว้ แววตาของเจ้าบ่าวเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เขาสั่นสะท้านราวกับพร้อมจะระเบิดทุกเมื่อ เสียงลอดไรฟันดังต่ำ เธอไม่มีสิทธิ์เลือกใครทั้งนั้นนอกจากฉัน ชายที่เธอรักจับมือเธอแน่นขึ้น เสียงเขาสั่นสะท้านแต่เด็ดเดี่ยว อย่าปล่อยให้ใครขังหัวใจเธอไว้ ถ้าเธอจะเดินออกไปฉันจะไปกับเธอ ความเงียบกดดันแทรกเข้ามาอีกครั้ง แขกในงานต่างกลั้นหายใจ แสงไฟระย้าส่องประกายสว่างวาบ สะท้อนดวงตาเปียกชื้นของเธอ น้ำตาไหลพรากจนมองภาพรอบตัวพร่าเลือน ริมฝีปากค่อยๆขยับ เสียงเบาแต่ชัดเจนราวกับฟ้าผ่า หัวใจของฉันไม่ใช่ของคุณ ทันใดนั้นเจ้าบ่าวกรีดร้องด้วยความเดือดดาล แรงบีบที่ข้อมือเธอรุนแรงขึ้นจนเลือดแทบหยุดไหล เสียงแขกหลายคนร้องด้วยความตกใจ ห้องโถงทั้งห้องสั่นสะท้านด้วยพลังของความจริงที่ถูกเปิดเผย เสียงร้องโวยวายค่อยๆจางหาย แขกหลายคนเข้ามาขวางกั้น มือของเจ้าบ่าวถูกดึงออกไป เหลือเพียงร่องรอยแดงเข้มบนข้อมือเธอ เธอหอบหายใจแรง หยาดน้ำตาไหลไม่หยุด แต่ดวงตากลับแน่วแน่ ร่างกายที่สั่นไหวเริ่มกลับมามั่นคง ชายที่เธอรักโอบประคองไว้ เสียงเขาแผ่วเบา เธอเป็นอิสระแล้ว อย่าหันกลับไปอีก บรรยากาศในห้องโถงเงียบงัน แขกบางคนยังตกตะลึง บางคนหลบสายตาด้วยความอับอายแทน เสียงดนตรีที่เคยบรรเลงหยุดลงจนเหลือเพียงความว่างเปล่า เธอสูดลมหายใจลึก ก้าวออกจากทางเดินสีขาวที่เต็มไปด้วยดอกไม้ แสงแดดยามบ่ายสาดส่องเข้ามาจากบานประตู อบอุ่นและสว่างไสวเหมือนทางเลือกใหม่ เมื่อเธอก้าวพ้นประตู เสียงในหัวใจสงบลง มือที่เธอจับไว้ยังอบอุ่นมั่นคง เธอยิ้มทั้งน้ำตารู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ คือการก้าวสู่ชีวิตที่แท้จริงของตนเอง